สวัสดีครับผมหนูพุกใหญ่ฟาร์มลำพูนนะครับผมวันนี้เราจะมาดู รุ่นเด็กๆนะครับเลี้ยงลูกนะครับผม อืมนี่คุณแม่เลี้ยงลูกนะครับผม อ่า วันนี้เราจะพามาดูกัน อืม นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นบ่อระบบแบบแยกคลอดนะครับผมของอ่าส่วนมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแยกคลอดนะครับผมตอนนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแยกคลอดนะครับผมในฟาร์มนะครับผม อ่าอันนี้ทั้งหมดจะพามาดูเป็นบ่อคลอดนะครับผมอันนี้จะเป็นบ่อคลอดของเรานะครับผม อ่าเริ่มต้นที่บ่อเมื่อกี้แล้วก็ต่อมาตรงบ่อนี้นะครับผมนี่นะครับผม อันนี้คือ ลูกจะหลบอยู่ข้างในนะครับผม อืมหลบอยู่ข้างใน อืม นี่ก็เหมือนกันครับผมรอ นะครับผม อันนี้เราแยกคลอดนะครับผม แยกคลอดตัวเมีย กำลังท้องนะครับตั้งท้อง แยกคลอดไว้ยังไม่เกิดลูกนะครับผม อ่า นี่นะครับบ่อคลอดถ้าเขาจะทำความสะอาดแบบนี้แหละครับผม ทำความสะอาดแล้วก็จะมาทำรังแบบนี้ อ่าลูกๆเขาก็จะอยู่ในนี่นะครับผมอ่าอยู่ในฟางที่เราทำให้เราจะใส่ฟางเข้าไปเยอะๆนะครับผม อืม นี่ก็เหมือนกัน อ่ารอคลอด อันนี้คือ เป็นบ่อผสมครับผม อ่าผสมอยู่ ยังไม่ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้ครับผม อันนี้เป็นบ่อคลอดครับผมนี่ครับบ่อคลอดจะสะอาดแล้วเขาจะไปทำรังแบบนี้นะครับผม อยู่ข้างในนะครับผม อ่ามาดูฝั่งนี้กัน อืมฝั่งนี้ อันนี้เป็นบ่อ บ่อผสมครับผมอันนี้ก็เป็นบ่อผสม อืมคือบ่อผสมมัน เอออันนี้เล่นน้ำแฉะไปหมดเลย ดูลูกๆครับผม เดี๋ยวต้อง ปรับอันนี้ต้องปรับเปลี่ยนระบบใหม่ก่อนครับผมอืมปรับเปลี่ยนระบบน้ำใหม่ก่อน ตอนนี้ได้ระบบน้ำใหม่นะครับใส่ตัวกันกัดใหม่แบบใหม่นะครับผมตัวนี้มันกัด มันเล่นน้ำนะครับผมอืมรู้สึกว่าจะไม่ ก็คือได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่พอถึงระดับหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับผม นี่บอกว่า ดูครับเลี้ยงลูก อ่าเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกนะครับผม ก็จะประมาณห้าตัวถึงแปดตัวนะครับผมต่อรุ่นนะครับผม อ่าโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าห้าถึงแปดพุกใหญ่สายลำพูนนะครับผมนี่ก็เลี้ยงลูกครับผม อ่านี่ก็ เป็นบ่อผสมพันธุ์ของเรานะครับผมชุดใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับผม อ่าครับผมจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งห้อง เป็นห้องคลอดนะครับผมเตรียมคลอดของเรานะครับผม ระบบบ่อของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเราทำในห้องหอนะครับผม เป็นหอเป็นห้องเช่าเราก็มาตัดแต่งนะครับผม อ่านี่นะครับเลี้ยงลูก อันนี้ก็เลี้ยงลูกนะครับผม อันนี้ก็เห็นไหมครับผมเลี้ยงลูก อันนี้รุ่นต่อไป อ่า อันนี้ก็เลี้ยงลูกนะครับผม ลูกๆไปไหนบนโน่นะครับ กองเต็มอย่างนี้นะครับ ก็ ห้าถึงแปด ตัวนะครับผม อ่า หนูพุกฟาร์มลำพูนนะครับผม ยังไงก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อ่า เราส่งนะครับผมนี่นะครับผม หนูพุกฟาร์มลำพูน ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม วันนี้พาเที่ยวชม อ่า บ่อแยกคลอดนะครับผม อ่า รุ่นเด็กๆของเรา เริ่มผลิตนะครับ ลูกหนู